คือตอนนี้ก็บอกให้ เจ้าที่กทมผู้บริหารทุกคนลงพื้นที่ให้หมดน้ำท่วม ท่านปลัดอะไรให้ลงไปลุยไม่ใช่ว่า
เล่นนั่งฝั่งเดียวก็เอียง
รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ต้องทำอะไรอ่ะนะก็ท่านปลัดรองปลัดให้รับผิดชอบไปแต่ละซอยแต่ละเขตที่ ท่วมถามว่าทำไมต้องไปลงผมก็ถามว่าทำไมผู้ว่าต้องลงไปตอนน้ำท่วมทำไมต้องลงไปลุยน้ำผมว่าจริงแล้วโอเคเห็นปัญหาอันหนึ่งว่าเห็นปัญหาว่ามันยังไงเห็นชัดเจนขึ้นตรงไหนมีปัญหาบางที เราเห็นแต่ภาพใหญ่อะ ภาพใหญ่ถนนใหญ่ไม่ท่วมนะ แต่มันจะท่วมบ้านเรือนคนที่อยู่ในซอยเล็กก็ปัญหาก็เนี่ยเห็นชัดเจนขึ้นนะแต่ว่า มันเหมือนกับเราก็ต้องไปเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะ ก็คือต้องไปร่วมทุกข์ร่วมสุขเขาอะไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้บริหารเราอยู่ในห้องแอร์ไม่เคยลงไปเปียกกับชาวบ้านนะ ว่าจริงแล้วมันคือคำว่า empathy ก็คือ I feel how you feel ลงไปร่วมสัมผัสกับเขาว่าเขาลำบากยังไงแล้วเราจะจำนะลองไปผลนะเชื่อ จำนะว่าพอน้ำท่วมก็คิดถึง คนที่ท่วมก่อนเลยว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะแต่ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์เราไม่เห็นหรอกว่าเขาลำบากยังไง มันก็แค่รู้อะ I know how you feel เป็นแค่ sympathy ความสงสาร แต่ไม่ใช่ empathy ไม่ใช่ I feel how you feel ท่านก็บอกท่านปลัดลงไปหน่อยรองปลัด แบ่งซอยกันเลย list มาเลยมีกี่อันทั่วไปดูจนกระทั่งน้ำแห้ง เขาต้องการอะไรไหมมีคนป่วยติดเตียงไหมต้องเอารถไปช่วยไหม ไอ้พวกนี้บางทีอยู่บนห้องไม่เห็นนะ นั้นในภาพรวมเนี่ยผมว่าน้ำ ถ้าดูน้ำส่วนใหญ่ไม่ได้ท่วมกรุงเทพนะท่วมอยู่ฝั่งตะวันออกบางจุดที่มันท่วมขัง หลายที่ก็เป็นจุดที่ไม่มีท่อระบายน้ำคือระบายลงคลองโดยตรง ถามว่าทำไมมันท่วมหนักช่วงนี้บางจุดเพราะว่าน้ำมันล้อมทั้งปทุม ฝั่งปากน้ำด้านตะวันออกฝั่งใต้ที่ลงไปทางสมุทรปราการอ่าวไทย แต่ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็ต้องรอฝนเติมลงมาก็ต้องพยายามระบายไปเรื่อยๆนะครับ